ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กับช่องพิมเสน Channel นะครับ แล้วเราอยู่กับเกม Tower of Fantasy วันนี้เราจะมาสอนวิธีการหาของขวัญ แต่ละตามแต่ละจุดตามแต่ละ map แล้วเพื่อที่จะมา awake ตัวละครของเรานะครับ มันจะผมจะให้ดูว่าวิธีการ awake มันต้องทำยังไงนะ อย่างแรกเลยเราต้องเข้าไปที่นี่นี่นี่ แล้วเข้าไปที่ Awaken ครับ คือตัวละคร Awaken เนี่ย เราจะ awake ได้ต่อเมื่อเราให้ของขวัญเขาไปเรื่อยๆ จนถึง แต้ม awake แล้วเขาจะปลด skill skill เอ่อเขาเรียกว่า skill passive ของเขามาใหม่ เหมือนว่าจะจะ boost skill ให้เก่งขึ้น อย่างสื่อภาษาเนี่ยผมปลดไปเท่าไหร่ละสองพันละ ผมก็ต้องหาของ สองพันเจ็ดอ่ะสองพันเจ็ดเจ็ดห้า ผมจะหาของจนกว่าจะปลดถึงสี่พันแล้วผมจะมาสอนวิธีหา หาเอาแต้มไปแลกของขวัญให้ดู อย่างแรก ตอนนี้เรามาอยู่กับ map ที่สอง แบบนี้นะ เราจะ teleport มาตรงนี้ Black Market นี่เราเรา teleport ตรงนี้ได้เลย ตรงจุด warp ถ้าใครไม่เปิดก็มาเปิดได้นะ แล้วเราไปหาไอ้ฮอฟสกินเนี่ย แล้วเราก็คุยกับเขา โอเคเราก็คุยกับเขาไป ก็ นี่อันนี้ไม่มีอะไร ก็ตอบไป let me try ไอ อันนี้มันจะให้เราเลือกสองกล่อง ว่า มันต่างกันบางทีเมื่อวานนะผมเปิดแล้วผมได้ของที่เอามาให้สื่อภาษามันเลยได้ boost เอ่อเขาเรียกว่า boost ค่า ค่าเนี่ยครับ boost ค่า awake ง่ายขึ้น มันได้เยอะได้เยอะมากแต่ แต่อีกวันหนึ่งได้ ได้คนละอย่างกันมันเลยได้ของน้อย อันนี้ผมจะเลือกทางซ้าย เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานเลือกทางขวาไปแล้ว ไอของฮอฟกินนี่คือทำได้ เป็นรายวันนะทำได้วันละครั้ง วันนี้มันน่าจะได้สองอันปะที่ผม อ่ะสองอัน figure สองอันโอเค ตอนนี้เราได้ figure แล้ว แล้วเราก็กลับ ถ้าเราจะวิธีการให้ของขวัญนะ เรากด อี เอส ซี ตรงนี้ แล้วไปที่เอ้ยไม่ใช่ ไปที่นี่ตัวละครตัวนี้ แล้วก็กดไปที่ Awaken แล้วกด Give แล้วก็ให้ของไป อันนี้คือวิธีให้อ่ะผมกดให้เลย กดส่ง โอเค ให้ไปแล้ว อันนี้ก็คือทำไปเรื่อย แล้วอีกวิธีหนึ่ง ก็จะมีอยู่ตรงจุดนี้ ถ้าใครเปิดแล้วจะเป็นทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วสวนสนุก แล้วก็ warp ไปที่สวนสนุกเลย เอาละตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนสนุกแล้ว แล้วก็เดินตามผมไปได้เลยว่ามัน อยู่ใกล้ๆนี่เอง มันจะเป็นเรียกว่าตู้เกม arcade ครับ เดินไป ตรงนี้นะ แล้วก็ลัดตรงไปเลยเดี๋ยวจะเจอตู้เกม arcade อยู่ มันจะให้เราเป็น มันวิธีการเล่นคือตู้คีบตุ๊กตาครับ นี่นี่นี่ตู้ข้างหน้านี่ นี่นี่ตู้นี้ เราก็กด คุยเหมือนเดิม แล้วกด start กด yes อันนี้จะคลิปไปได้ โอเค มันจะให้เราเล่นอยู่สองรอบ เราเลื่อนกดเหมือนเดิม กดแบบ W A S D แล้วเราพอเราจะคีบอะเราก็กดตรงนี้ อันนี้ผมจะคีบไปตัวเนี้ย มันเรามันมีโอกาสพลาดด้วยนะ แล้วเวลามาเขาก็จะเขาดาวไปเรื่อย เมื่อวานผมพลาดไปตัวหนึ่งโคตรเซ็งเลย มีโอกาสคีบสองตัวติดเหมือนกัน แต่อันนี้คือยากมาก ผมพยายามทำหลายรอบแล้ว แม่งพลาดทุกรอบเลย โอเค เราได้ตุ๊กตามารอบหนึ่งแล้ว อ่ะ ได้อันนี้มา เราก็เล่นไปเรื่อย เพราะมันเล่นได้สองรอบต่อวัน อันนี้เป็นรายวัน เราสามารถเล่นได้ทุกวันนะ แล้วกด skip ไป โอเค เราก็หา ผมจะคีบแต่หมาเนี่ย ตัวนี้มันจะมี น่าจะไม่ได้ พยายามคีบไว้ตรงหัวนะ บางทีคีบตรงหางมันชอบหลุด เหมือนว่ามันมัน มันไม่ใหญ่หางมันรีบอ่ะ มันเลยจะร่วง โอเค ตอนนี้เราได้มาแล้ว เราก็ไปที่ที่เดิมเลย Awaken กด Give อันนี้ แล้วก็กดส่งไป อันนี้คือเป็นรายวันที่เราจะสามารถเก็บของขวัญเพื่อไป Awake ตัวละครได้ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือการแลกของนะ แลกของ ผมจะให้ดูว่าแลกของยังไง นี่ไปตรงร้าน ร้านที่เขารับแลกโดยการเก็บเหรียญอันเนี้ย Energy Crystal Dust เนี่ย เราจะแลกไอ้กล่องสีม่วงอย่างเดียวเลยนะ แลกกล่องสีม่วง แลกกล่องสีม่วงเสร็จ แล้วก็มีวิธีแลกอีก ก็คือน่าจะอยู่ อ่า อันนี้ point point so แลกได้เหมือนกัน Special Gift เห็นนะ สองร้อยสี่สิบ อันนี้เราจะเก็บได้จากอะไร ได้จากการที่ไปเปิดจุดทำเขาเรียกว่า training training ต่างๆ อย่างเช่นอันเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยการันตี point อันนี้คือได้ point เราแค่ไปเล่นเฉยๆ เราดูได้ว่าเล่นยังไงเนี่ย เล่นตามที่มันบอกเลย บินไปเรื่อยๆ จนถึงจุด อ่า จุดสิ้นสุด เขาก็จะให้แต้มมาแลก แล้วไปที่ point store แลกได้เลย อันนี้ผมจะสอน เดี๋ยวผมจะแลกให้ดูว่าตัวไหนที่ผมจะเอามาให้คือภาษานะ ไอตัวนี้ผมก็จะแลกไอกล่องอันนี้ กล่องสีม่วงนะ เดี๋ยวแลกอย่าอย่าไปแลกอันกล่องสีสีฟ้าเดี๋ยวมันคนละอย่างกัน อันนี้จะไปอยู่ในช่อง backpack เราก็เปิดได้เลย คือซูเปอร์สะที่ผมจะอัพผมจะเอาน้องหมีเนี่ย น้องหมีเนี่ย มันให้เยอะมาก ที่ผมลองเทียบเทียบมา แล้วก็ไปให้ของมันเหมือนเดิม ได้แปดสิบเลยอะ โอเคเราก็ให้อย่างเงี้ยไปทุกวัน จนมันปลดล็อก Awaken นี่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 ของผมมาผ่านอันนี้มาแล้ว ผ่านพันสองมา ตอนนี้ต้องให้ถึงสี่พัน ทุกตัวทำได้หมด คิงก็ทำได้เหมือนกัน ได้หมดเลย ถ้าใครอยากให้ตัวละครเรา awake ก็สามารถทำวิธีนี้ได้ อย่าลืม เดี๋ยวผมจะบอกจุดอีกรอบหนึ่ง ก็จะมีจุดนี้ Black Market วาร์ปมาตรงนี้นะ แล้วหาตัวละครที่ชื่อ Hopkins แล้วก็มาตรงสวนสนุกอีกจุดหนึ่ง Cetus Island เนี่ย แล้วก็เราสามารถวาร์ปมาได้เลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้ point ที่ training ต่างๆ แต่ผมยังไม่ได้ทำเพราะว่าขี้เกียจทำด้วย แล้วค่อยไปนั่งไล่ทำก็จะมีอยู่สามจุดหลักๆ อ๋อ อีกอันก็ที่เล่นได้ที่จะเอาไว้หาแต้ม crystal point ก็คือ มันจะมี นี่นี่นี่ Interstellar นี่เขาเรียกว่าจุดประตู warp ต่างๆ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู Stargate เห็นนะมันได้เหมือนกัน เก็บอันนี้ได้เหมือนกัน แต่ก็จะเสียค่า Energy สามสิบ ต่อหนึ่งรอบต่อหนึ่งประตูตอนเข้าไป มีอันนี้ อันนี้ก็ได้นะใน Dimension วัดได้เหมือนกัน แต่นี่ได้เหมือนกัน เล่นหาของสองนี้ได้หมด อันนี้เดี๋ยวดูก่อน อันนี้มันก็คือการขุด มันเหมือนขุดเหมืองอะพอถึงถึงช่วงอีกวันหนึ่งของมันก็จะเปิดให้เรา อันนี้ผมเคยขุดอยู่ ก็จะมีสองอันนี้ที่ได้ ได้คริสตัลที่เอาไปแลก point อันนี้ นี่นี่ห้าสิบสี่เนี่ย แลกอันนี้ได้ ก็จะ อ่ะ wormhole wormhole ก็ได้เหมือนกัน แต่สีนี้เอาไปแลกพวกของ elite แต่ wormhole นี่จะยากหน่อย ก็จะประมาณนี้ครับ วิธีการหาของไป awake ตัวละครนะ เราก็จะทั้งหมดทั้งนี้ก็ทำไปเรื่อยๆมันหาได้ทุกวันอยู่แล้วอะ่ะ ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบอะครับ ก็พยายามเล่นไปเรื่อยก็วันนี้น่าจะมีเท่านี้แล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วย ขอบคุณมากเลยครับ ถ้าสงสัยถ้าสงสัยตรงไหนก็เม้นหรือเข้ามาทาง Discord กิลได้เลย เพราะผมก็มีกิลของผมอยู่เล่นกับคนดูทุกวันในในไลฟ์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ